โฟกัสอาจจะไม่ค่อยได้ อะไรประมาณนี้แหละครับผม โอเค เราจะมาดูด้านในกัน ตัวตัวนี้ที่ลงทุนซื้อมา ใหม่เอี่ยม นี่เป็นถาดใส่ กระดาษปริ้นสำหรับทำ Post card นะฮะ อ่าแบบนี้ นี่คือตัวปรินเตอร์นะฮะ ขนาดแค่นี้ครับผม เหมาะกับการพกพา ไปเที่ยวไหนต่อไหน โอเค เดี๋ยวค่อยแกะโชว์กันทีหลัง ชุดนี้ มามาพร้อมกับตลับ หมึกชุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ซื้อ ผมก็ซื้อ กระดาษโปส Post card อีกร้อยแปดแผ่นรวมหมึกอีกสามตลับ ถือว่าตกตกเฉลี่ยแล้วราคา ต่อ Post card แผ่นหนึ่งก็อยู่ที่ห้าสิบเซนต์ถือว่า ถูกนะครับ แล้วซื้อมาทำไม อ่าอันนี้ หลังจากที่ไปเที่ยวแต่ละที่เราถ่ายรูป ที่มีเราอยู่ในรูป เอาออกมาจากเอา memory card ออกมาจากกล้อง เสียบเข้าไปปริ้น ติดสแตมป์เขียนหลังรูปส่งกลับมาที่บ้าน แค่นี้ฮะ ดีกว่าเราไป ซื้อ Post card Post card ตามที่ต่างๆ แล้วถ้าราคาเฉลี่ยทั่วๆไปใน Europe ก็น่าจะอยู่ที่สองยูโรสามยูโร แล้วแต่ที่แล้วไม่มีรูปเราด้วย เป็นไอเดียที่ดีในค่าตัวราคาเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ ก็ไม่ถูกนะครับ อยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่ยูโรครับผม อ่าฮะร้อยยี่สิบสี่ยูโรเก้าสิบเก้าก็ถือว่า หนักเอาการแต่ระยะยาวถือว่าคุ้มครับรับประกันห้าปี กะให้ใช้เต็มที่ ไปครับ สวัสดีครับผม คราวนี้เรามาดูการทำงานของมัน แล้วถอดเป็น memory card ออกมาจากกล้องแล้วฮะ แค่เปิดเครื่อง เสียบ memory card เข้าไป อ่าแล้วรอแป๊บหนึ่ง กดเลือกจำนวน เราเลือกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กด print เรามารอดูผลกันว่า มันจะเป็นเยี่ยงไร เอ นิ่งสงบ อ่านึกว่าพังซะและ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ยูโร ไอ้ยะ อ๋อ ปรินเตอร์รุ่นนี้เป็นการ ไล่สีทีละสีนะครับ เริ่มจากเหลืองแดงน่าจะเป็นน้ำเงิน แล้วรูปจะออกมา ว้าว ออกมาแล้วครับตอนนี้ถือว่า ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลย ว้าว แต่ยังไม่อยากแตะกลัวว่าหมึกมันจะเป็นแบบ เอ่อ กลัวว่าหมึกมันจะเป็นแตะแล้วจะเป็นรอยนิ้วมือฮะ แต่ในคู่มือเขาบอกว่าหมึกตัวนี้กันน้ำได้ด้วย ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะดีของมันก็ได้เพราะว่า นะ อ่าโอเค แพ็ค แพ็กเกจในกล่องนี้ก็มีกระดาษกับมีหมึกมาด้วยนะครับ แถมเป็นชุด กระดาษตลับหนึ่ง พิมพ์ได้ สามสิบหก แต่คำนวณให้เรียบร้อยนะครับ ตกแผ่นหนึ่งห้าสิบเซน คราวนี้จะมาดูคุณภาพกัน ว้าว ถือว่า เจ๋งนะฮะ ถึงระดับร้าน ค้าเลย อ่า ก็ ไม่ต้องไป อันนี้ใช้กล้อง ใช้กล้อง นิคอนนะครับ แต่ใช้กระดาษ Canon ครับ กล้องนิคอนเขาเจ๋งจริงๆฮะ แต่หมึกติด Canon นี่เจ๋งจริงๆครับ ไปด้วยกันได้ โอเคฮะ วันนี้ก็เอาของเล่นชิ้นใหม่มาให้ดูครับ แฮปปี้มากสำหรับ การเตรียมพร้อมจะไปเที่ยวหากใครสนใจ สอบถามมาได้ว่าเป็นยังไง ไปแล้วครับ